สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาดูเบื้องหลังการ หัดร้องเพลงแต่งนะครับ เพลงพระฤาษี ในถ้ำนะครับ หรือในถ้ำพระฤาษีนะครับ มารับชมรับฟังความสามารถของเด็กๆได้ณ
เตรียมตัว one
บัดนี้นะครับ เชิญชมได้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลง เอาไว้ลืม เอาไว้เอาไว้
ดูครับดู ว่าจะเอาจริงเอาจังละ ลืมท่อนลืมเนื้อไปซะได้นะครับ
เอาตัวตัวไปข้าวกัน
เอาไว้มันลืมนะ เนี่ย โอ้เอาไว้
เอาไปเอาไป
สวัสดีครับพวกเราจะมาร้องเพลงในถ้ำพระฤาษี
เดี๋ยวบัตรเที่ยวให้ดี เดี๋ยวให้เย็นขึ้น
หนังก็มีแต่ฤาษีมีแต่ แมงวัน
เอาเก็บเตรียมตัว
เอาวันทูก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว one two four ใช่ไหม
ฮะ
วันทู ที
one two one two four
วันทูก็ไป
มันเฮ็ดจั่งใดล่ะวันทุกคน
อันนี้อันนี้
บ่รู้
บ่บอก
ไปร้องไปซื่อ
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวด้วย one two three go.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลง ในถ้ำของพระฤาษี แล้วก็ดีดพิณลายเต้ยพม่าไปพร้อมๆกันครับ ฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวัน ในถ้ำแล้วก็พระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นตา สาจันละมีแต่แมงวันและแมงมีบอกคืออีลีละมีแต่แมงมีและแมงวัน ตา สาจันละมีแต่แมงวันและแมงมีตาสาจันละมีแต่แมงวันและแมงมี ในถ้ำแล้วก็พระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวัน ในถ้ำแล้วก็พระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นตา สาจันละมีแต่แมงวันและแมงมีบอกคืออีลีละมีแต่แมงมีและแมง เป็นตา สาจันละมีแต่แมงวันและแมงมีตาสาจันละมีแต่แมงวันและแมงมีในถ้ำแล้วก็พระ ฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวัน ในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวัน เป็นตาสะจันมีแต่แมงวันและแมงมีบอกคืออีนี่และมีแต่แมงมีและแมงวัน แต่ฮักสะจันมีแต่แมงวันและแมงมีแต่ฮักสะจันมีแต่แมงวันและแมงมี
จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำเพลงถ้ำพระฤาษี
ฟังตอนนั้นเขาอ่านร้องเพลงอันนี้ นี่เสร็จแล้ว
ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันนะครับ
ก็